ตอนที่ 22 เธอคือกุญแจ ตรงกันข้ามเลยสำหรับฉัน นี่คือสัญญาณของความหายนะ เพราะมันได้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบนพื้นผิวโลกว่า มันไม่มีพลังงานแห่งความรักปรากฏขึ้นเลยแม้แต่น้อย ยิ่งมีความสงบราบเรียบมากเท่าไหร่ มันยิ่งแสดงถึงความรุนแรงของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นที่พื้นผิวดาวมากเท่านั้น ในทางกลับกัน ถ้าเหตุการณ์ข้างบนมีความสงบร่มเย็นข้างล่างนี้จะยิ่งมีการระเบิดแตกตัว เสียงดังกึกก้องกัมปนาทราวกับกำลังอยู่ในมหาสงครามกันเลยทีเดียว เขาอธิบาย แล้วรูปธรรมที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลส่วนนี้ เขาสามารถส่งพลังงานความรักได้ ให้แทนได้ไหมครับ ผมถามเพราะเห็นว่ามีพวกเขาคอยดูแลอยู่มากมาย นั่นเป็นวิธีคิดของพวกเธอ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี ไม่เคยปรากฏความเกลียดชังขึ้นในใจแม้แต่วินาทีเดียว แต่พวกเราก็อยู่นอกเหนือสมการของการขับเคลื่อนโลกใบนี้ เปรียบเสมือนว่าคนบนโลกของเธอเป็นสมาชิกของโรงงานที่ประกอบกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนล้วนสมัครเข้ามาทำงานในแผนกต่างๆ ที่วางหน้าที่เอาไว้อย่างเป็นระบบแล้วตั้งแต่แรก ส่วนพวกฉันเปรียบเสมือนเป็นผู้ที่มาเยี่ยมชมโรงงานของเธอเท่านั้น ถึงแม้ว่าฉันจะมองเห็นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในแผนกต่างๆ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้วิธีขจัดปัญหาในระบบการทำงาน แต่พวกฉันก็ไม่อาจจะเข้าไปทำหน้าที่แทนพวกเธอได้ สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือ กระตุ้นเตือนให้พวกเธอทำหน้าที่ตามที่วางแผนเอาไว้เท่านั้น ส่วนพวกเธอจะเชื่อฟัง หรือทำตามหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเธออีกที สรุปคือ พลังงานด้านบวกหรือความรักที่มีอานุภาพสูง จะต้องเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกเธอกันเอง ผ่านเงื่อนไขที่เผชิญในทุกๆวินาทีของชีวิต พลังงานด้านบวกที่กำหนดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีเงื่อนไข จะมีค่าพลังงานที่อ่อนมาก อ่อนจนไม่สามารถทำปฏิกิริยากับก้อนธาตุนี้ได้ เขาตอบ ส่วนสิ่งที่รูปธรรมชั้นสูงที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ต่างๆต้องทำคือ พยายามประคับประคองไม่ให้พื้นผิวโลกส่วนใหญ่เกิดการยุบตัวอย่างรุนแรง เนื่องจากไม่มีแรงขับดันจากการระเบิดของก้อนธาตุออกซิเจน นี่ถือว่าเป็นการแทรกแซงมากที่สุดแล้ว มิฉะนั้นแผ่นเปลือกโลกที่เปรียบเสมือนเป็นผิวของลูกโป่งแผ่นบางๆ จะเกิดการยุบตัวลงจนไม่เหลือความเป็นทรงกลม เธอลองนึกภาพตามนะ ปกติโลกจะต้องมีการระเบิดสลับกัน ด้านนี้เป็นกลางวันมันก็จะมีการระเบิด เมื่อมีการระเบิดมันก็จะขับดันให้ลาวาเหลวที่อยู่ใต้โลกเกิดการเคลื่อนที่ มันจะเหวี่ยงไปดันอีกฟากหนึ่ง โลกของเธอถึงจะคงรูปเป็นทรงกลมอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีการระเบิดเลยสักด้าน กลางคืนก็ไม่ระเบิด กลางวันก็ไม่ระเบิด นอกจากจะทำให้โลกมีอัตราการหมุนที่ช้าแล้ว แผ่นเปลือกโลกก็จะเกิดการยุบตัว เหมือนกับลูกบอลที่ไม่มีลมอยู่ภายใน ท้ายที่สุด หากระดับพลังงานยังเป็นเช่นนี้ต่อไป กำลังของเราก็อาจจะต้านทานไว้ไม่ไหว และวันที่จะเกิดความหายนะทางกายภาพครั้งใหญ่ก็จะมาถึง พวกเราจึงรู้สึกยินดีอย่างยิ่งสำหรับการมาปรากฏตัวของเธอ เพราะเธอคือผู้ที่เป็นสมาชิกของโรงงานนี้ เพราะเธอคือผู้ที่มีสิทธิโดยชอบธรรมในการเข้ามาจัดการกับโรงงานที่กำลังจะล่มสลาย เธอคือพนักงานคนเดียวที่รู้วิธีการแก้ไข เวลานี้เธออาจจะยังไม่รู้สึกว่าตนเองมีบทบาทอะไร เพราะเธอยังเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง ที่อยู่ในแผนกใดแผนกหนึ่ง แต่วันนี้วันที่ระบบทั้งหมดกำลังติดขัด ทั้งหัวหน้าโรงงานและผู้จัดการทุกแผนก รวมทั้งพนักงานทุกคนก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เธอในฐานะที่รู้ปัญหา รู้วิธีการแก้ไข เธอจึงจำเป็นต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง นั่นคือไปบอกหัวหน้าโรงงาน ผู้จัดการแต่ละแผนกและพนักงานทุกคน ถึงความบกพร่องที่กำลังเกิดขึ้น เธอจะเพิกเฉยต่อภารกิจนี้ไม่ได้ เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งในกลไกการขับเคลื่อนโลกใบนี้ เธอคือกุญแจ เขาอธิบายเสริม เอาอีกแล้ว ท่านสร้างความกดดันให้ผมอีกแล้ว ผมแสดงความรู้สึก อย่าได้กังวลไปเลย วันนี้เธอมีพวกฉันที่พร้อมจะสนับสนุนเธอทุกอย่าง พวกฉันสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอจนกว่างานของเธอจะสำเร็จ โดยเฉพาะเธอมีจิตพระเจ้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่เธอติดขัดลังเลสงสัย ขอให้เธอระลึกถึงเขา จงตั้งคำถามที่ประกอบด้วยความรักความปรารถนาดี ประกอบด้วยเจตจำนงแห่งการฟื้นฟูโลกใบนี้ให้กลับคืนสู่สันติสุข จิตพระเจ้าจะอยู่กับเธอ ตราบใดที่เธอยังอยู่กับเขา เขาอธิบาย ก็ได้ครับ เวลานี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ครับ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ถ้ามันเป็นงานของผม ผมก็ขอยอมรับ ผมตอบแบบตัดบท เธอคิดว่าจะมีใครสักกี่คนที่มีสิทธิพิเศษเหมือนอย่างที่เธอกำลังมีอยู่ในขณะนี้ การที่ฉันเดินทางมาหาเธอแบบเฉพาะเจาะจง ทั้งที่มีผู้คนมากมายวิงวอนร้องขอให้ฉันไปช่วยเขา ฉันที่เป็นเหมือนผู้ปกครองเหล่าทวยเทพทั้งปวงในโลกไกอาแห่งนี้ การที่ฉันพาเธอไปเยี่ยมชมที่พำนักของฉัน พาเธอมาสู่ใจกลางโลกแบบนี้ เธอยังจะคิดว่าเธอเป็นคนธรรมดาอยู่อีกหรือ เขากึ่งพูดกึ่งถาม ไม่หรอกครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ เพียงแค่ยังสงสัยว่าคนอย่างผมจะทำอะไรได้ ขนาดคนที่มีอิทธิพลต่อโลก มีอำนาจวาสนา มีบริวารมากมาย เขายังทำอะไรไม่ได้ นับประสาอะไรกับผมที่เป็นเพียงแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ผมแสดงความเห็น มันแตกต่างกันที่เจตจำนง ประการแรก คนเหล่านั้นไม่ได้มีเจตจำนงแห่งความรัก ที่มีต่อเพื่อนร่วมโลกอย่างบริสุทธิ์ใจ เหมือนอย่างที่เธอมี พวกเขามีก็เฉพาะกับตนเอง กับครอบครัวญาติพี่น้อง และกับพวกพ้องที่ทำประโยชน์ให้กับเขา ประการที่สอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของเธอ เพราะเธอคือคนที่อ่อนน้อม เพราะเธอคือคนที่ถ่อมใจ และที่สำคัญ เธอมีส่วนหนึ่งที่คนอื่นไม่มี นั่นคือ เธอรับฟังและทำตามเสียงของจิตพระเจ้าที่ปรากฏในใจ ใครก็ตามที่มีสิ่งเหล่านี้ เขาจะเป็นเหนืออภิสิทธิ์ชนอย่างที่เธอเป็น เขาอธิบาย ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผมได้รับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้น อันน่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ แม้วินาทีนี้ผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้ ผมกล่าวขอบคุณ ขณะนี้ผมกำลังชื่นชมความงามของก้อนธาตุออกซิเจนที่มีสีสันแปลกประหลาดจนยากที่จะเปรียบเทียบกับอะไรบนโลก มันมีความโปร่งแสงและในขณะเดียวกันก็มีความเรืองแสงผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ผมเห็นประกายเล็กๆคล้ายกับหิ่งห้อยนับล้าน นับล้านตัว เคลื่อนไปมาจนเกิดเป็นสีรุ้งเหลือบ ก้อนธาตุนี้น่าจะมีความหนาแน่นสูงมาก เพราะดูจากปรากฏการณ์การเคลื่อนตัวที่มันมีความเหลวน้อยกว่าลาวาที่อยู่ด้านหลัง เท่ากับตอนนี้ผมและท่านโพเชกำลังลอยตัวอยู่ระหว่างรอยต่อเล็กๆของวัตถุธาตุสองชนิด ด้านหนึ่งเป็นสีแดงฉาน อีกด้านหนึ่งเป็นสีเขียวมรกต มันสวยงามเฉพาะเวลาที่มันสงบนิ่งอย่างนี้เท่านั้นนะ ส่วนตอนที่มันแตกตัวจะเป็นคนละความรู้สึกเลย อานุภาพของมันจะรุนแรงจนไม่มีอะไรเทียบได้ เขาเสริม ผมอยากเห็นตอนที่มันระเบิดจังเลยครับ ผมสามารถส่งความรักโดยการแผ่เมตตาให้มันระเบิดได้ไหมครับ ผมพูด เธอก็ลองดูสิ เขาตอบ จากนั้นผมจึงเริ่มท่องบทแผ่เมตตาเท่าที่พอจำได้ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งผองทั้งสิ้นเถิด พอท่องจบ ผมก็นิ่งรอดูว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไร ท่านโพเชไม่พูดอะไร แต่ใช้วิธีมองหน้าผมแทน วัตถุธาตุนี้มีความไวต่อพลังงานบวกมากแค่ไหนครับ ผมถาม เพราะผมท่องบทแผ่เมตตาจบสักพักแล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไวมาก และมันก็ไม่เกี่ยวกับระยะทางด้วย ต่อให้อยู่ห่างไกลเป็นพันๆกิโลเมตร มันก็จะตอบสนองทันทีที่มีพลังงานบวกเกิดขึ้น เขาตอบ แล้วทำไมมันไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะครับ แปลกจัง ผมตั้งข้อสังเกต นั่นสิ เธอรู้ไหมว่าเพราะอะไร เขาถาม ไม่รู้ครับ ผมตอบทันที เธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำมันมีพลังงานความรักเกิดขึ้นจริงๆไหมคะ จริงๆไหมล่ะ เขาถาม เออ ผมประวิงเวลาที่จะตอบเพราะกำลังทบทวนว่ามีหรือเปล่า